เขาไปทำอะไรกันวะที่คีรีวง
ไปเช็คอิน ปั่นจักรยานชิลๆ เล่นน้ำในลำธาร ให้อาหารปลา ของฝากพื้นบ้าน ของกินพื้นบ้าน ทั้งหมดนี้ที่คีรีวงค่ะ
ทำอะไรได้อยู่นะ
เดสวัสดีจ้า คุณไกด์ เรามารับไกด์นะจ๊ะ สวยงาม ไม่หลงนะ
ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ถ้าท่าน search ใน Google Map นะคะ ท่านจะพบว่า คีรีวงตั้งอยู่ที่ตำบลกำโหลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และหากท่านอยากทราบว่าจะไปถึงที่นั่นอย่างไรนะคะ ก็แค่ search ใน Google Map นะคะ ท่านอาจจะนั่งเครื่องไปลงที่สนามบินนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็ search ว่าจะไปหมู่บ้านคีรีวงนะคะ ก็จะพบว่าใช้เวลาเพียง 37 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเรามาถึงตรงหมู่บ้านคีรีวงนะคะ เราก็สามารถไปจอดรถได้ในวัดคีรีวงนะคะ แล้วเราก็เดินมา เราจะเจอตลาดก่อนเลยค่ะ
ตลาดมีสองฝั่งเลยอ่ะ เราไป เช่าจักรยานไหม หรือ ไปไหมเช่าจักรยานที่ไหนอะ เช่าที่ไหนอะคุณไกด์
ที่บ้านนายช่างค่ะ
เหรอ อยู่ตรงไหนอะ
เดินไปฝั่งโน้นเลยค่ะ
โอเคโอเค
คันละ50 บาท
โอเคได้ได้ได้
ปั่นได้1 ปี 1 เดือนยาวกลับบ้านก็ได้
<laughs> เดี๋ยวกลับบ้านได้ด้วย <laughs> น่าจะเราน่าจะได้อยู่นี่เพราะว่าติดคุก
สรุปฝนตกก็เลยไม่ได้เช่าค่ะ เดินเอาก็ชิลดีไปอีกแบบค่ะ
ตอนนี้เรามายืนกันอยู่ที่ สะพานคีรีวงศ์ค่ะ
จุดนี้คือจุดเช็คอินนะคะ ถ้าใครที่มาแล้วไม่ได้ถ่ายภาพตรงนี้ถือว่าผิดค่ะ แผ่นป้ายแบบนี้จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เพื่อให้ท่านได้ถ่ายรูปอยากได้วิวแบบไหนก็ถ่ายเอาค่ะ หมู่บ้านคีรีวงนะคะ ถือว่าอากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ อาจเพราะเป็นหมู่บ้านที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติค่ะ เมื่อเขาวัดค่าอากาศแล้วมีค่าสูงกว่ามาตรฐานถึง100 เท่านะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อก่อนนะคะ หมู่บ้านนี้ชื่อว่าบ้านขุนน้ำค่ะ ตั้งอยู่ใกล้ต้นน้ำจากยอดเขาหลวงค่ะ และต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านคีรีวงค่ะ ซึ่งหมายถึงหมู่บ้านที่อยู่ภายในวงล้อมของภูเขาค่ะ จริงๆแล้วใครอยากมาพักที่นี่ก็มีโฮมสเตย์ให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ search หาได้ค่ะ แต่ดิฉันเป็นคนที่นี่ก็เลยพักที่บ้านค่ะ แล้วก็ขับรถมาค่ะ ตรงหัวมุมของสะพานนะคะ จะมีร้านขายผ้ามัดย้อมด้วยนะคะ ใครชอบใส่ผ้าแบบสบายๆก็เลือกซื้อกันได้ค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงกลุ่มผ้ามัดย้อมว่าคีรีวงศ์ใช่ไหม
สวยมาก สะพานเป็นการจัดนะคะภาพจะสวยภาพจะนิ่ม
จากนั้นเราก็จะพาท่านไปดูนะคะ ว่าเขาสามารถลงเล่นน้ำกันในลำธารได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ แต่จุดถ่ายภาพของที่นี่นะคะ ไม่ได้มีจุดเดียวค่ะ จะมีสะพานแขวนอีกหนึ่งจุดค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปกันเลยค่ะ และแล้วเราก็ถึงสะพานแขวนนะคะ ทางซ้ายมือค่ะ แต่เนื่องจากช่วงนี้นะคะ เป็นเทศกาลเดือน10ทางภาคใต้พอดีค่ะ เราก็เลยได้เห็นพิธีแห่หมับค่ะ แล้วรถคันสุดท้ายก็ผ่านไปค่ะ เขาโบกมือให้เราด้วยค่ะ เราก็เดินกลับมาที่สะพานแขวนนะคะ หมู่บ้านคีรีวงเป็นจุดหมายปลายทางของผู้ที่อยากจะมาสัมผัสธรรมชาติ และก็สัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ และสะพานคีรีวงเป็นเส้นทางเชื่อมสองฝั่งของลำธารในหุบเขานี้นะคะ สะพานคีรีวงจึงถือได้ว่าเป็นจุดที่สามารถชมทัศนียภาพของหมู่บ้านคีรีวงได้ดีที่สุดค่ะ อีกจุดหนึ่งที่เราจะพาท่านไปนะคะ ที่คนชอบลงเล่นน้ำกันนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับเทือกเขาหลวงไปอีกนิดนึงนะคะ คือหนานหินท่าหาค่ะ
จริงๆแล้วเป็นคนนครนะ แต่ว่า เที่ยวนครน้อยมากเลยอะ
หนานหินท่าหาเป็นลานหินแกรนิตบริเวณริมคลองท่าหาค่ะ คนก็จะชอบมาเล่นน้ำที่นี่นะคะ และที่นี่ยังเป็นตลาดกลางซื้อขายผลไม้ของชุมชนด้วยค่ะ
เรากำลังจะเดินไปที่สะพานค่ะ ที่จอดรถก็จะมีหลายจุด มันจะเดินไปที่สะพาน ถึงแล้วนะคะ สะพานหนานหินค่ะ
เหตุที่ทำให้อากาศในหมู่บ้านคีรีวงนะคะ ที่สูงกว่ามาตรฐานถึง100เท่าก็น่าจะเกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์ค่ะ เพราะว่าโดยรอบของหมู่บ้านคีรีวงจะเต็มไปด้วย ภูเขานะคะ และเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหลวงค่ะ และก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่มากนะคะ โดยเฉพาะเฟิร์นโบราณและกล้วยไม้หายากค่ะ จุดสูงสุดของเทือกเขาหลวงมีความสูงประมาณ 1,835 เมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะ จึงเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคใต้ค่ะ และก็ยังเป็นป่าต้นน้ำของลำธารอีกหลายสายค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหมู่บ้านคีรีวงค่ะ เมื่อมาที่นี่นะคะ อีกที่หนึ่งที่ท่านจะต้องแวะเยี่ยมชมนะคะ ก็คือกลุ่มองค์กรของคีรีวงค่ะ จุดนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ก็จะมีที่ให้เซลฟี่ถ่ายภาพสวยๆกันนะคะ และก็มีจุดดูปลาและก็ให้อาหารปลาได้ด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่น่าตื่นเต้นกว่าก็คือมีผู้ดูแลที่นี่ท่านเรียกปลามาให้ดูได้ด้วยค่ะ
เรื่องของผมคนเดียวเนี่ย ปลาพวงปลาถ้ำปลาน้ำตก
อ๋อ
น้ำนี้เป็นน้ำแร่100%จากที่เขาหลวงเขาจะมาแช่กันเยอะ
อื
ถ้ามีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเนี่ยข้ามไปฝั่งโน้นเลยถ้าป่านี้มันร้อน
มค่ะ อ๋อ
เนี่ยลุยตรงนี้มันตื้นแล้วก็ไปนั่งแช่น้ำได้
ค่ะ
มีปลาถ้ำปลาน้ำตกปลาธรรมชาติมีอาหารปลานะแต่อยากเลี้ยงปลาอยู่ใต้ต้นไม้นะคุณ
อ่ะ
ค่ะ
มันได้กินวันนี้วันพระด้วย
เมื่อกี้โบยไปแล้ว
เออ
มันโชว์ได้เลย
แต่ไม่คิดว่าถ้าไม่โปรยแล้วเยียกจะมา
จากนั้นเราก็มาเลือกซื้อของฝากกันได้นะคะ จากที่นี่นะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากจมูกข้าวค่ะ
ตอนนี้ข้าว1 กิโลเรามาทำให้เขาได้
อืม
ช่วยเรื่องตาเรื่องผมเรื่องนอนไม่หลับระบบขับถ่าย
อืม
แล้วก็ที่โรงพยาบาลรามาเรื่องน้ำมันไขข้อเข่า
อืม
แล้วก็เวอร์ชันที่2ก็จะเป็นน้ำมันนวดน้ำมันนวดตัวนี้ ใช้เลิกยามเคี่ยวมา12 ปีแล้วอนุรักษ์ภูมิปัญญา
ผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมค่ะ จากเปลือกมังคุดค่ะ
ลาย
สบาย
<laughs> ลายตามใจชอบที่พวกคนรื้อมันก็คือลาย แต่ไอ้มายากไอ้ตอนการเกี่ยวซี่แล้วก็การยอม ซึ่งเหนือผ้าบางเนื้อไม่ติด
โอ้มันนั่นแล้ว
ค่ะ
ไอ้นุกค่อยได้กว่าเสื้อยืดมันมาคนละหนึ่งตัว
เสื้อยืดถ้าเป็นพวกห้านพัวอะไรเงี้ยได้แต่ว่าหนึ่งถ้าเสื้อไม่ต้องสักโกนเพราะมันเป็นแป้งพอเป็นแป้งไอ้ตัวแป้งมันจะเป็นคราบลื่นพอมันลื่นนี่มันจะไม่ติด
ซึ่งคอยผ่าเสื้อยืดมา
นั่นเลยถึงพีเอาไม่เอาไม่
โลกของโลกของลูกก็ชอบ
ไม่ว่าไปซ่อนไม่ซ่อนเด็กไม่
แล้วจะไปซ่อนไหม
ต่อไปก็เป็นผลิตภัณฑ์การแปรรูปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากผลไม้นะคะ และก็จากสมุนไพรค่ะ
นั่นเนี่ย ถ้าว่าดูเลย
นักท่องเที่ยวก็จะสามารถเลือกซื้อของฝากได้จากตรงจุดนี้เลยค่ะ
ต้มน้ำร้อนต้องสดน้ำไหม
จบคลิป คีรีวงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ ที่ไหนมาติดตามกันค่ะ